ตอนนี้ดร.เทมเลือกไพ่สำหรับคนวันเสาร์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ผมชอบวันเสาร์โชคลาภเลขเด่นอะไรคะอาจารย์
อ๋อเราจะต้องรู้ร่วมกันแล้วอาจารย์เดี๋ยวมีไหม
ต้องถามอาจารย์บุญแล้วกันเนี่ยครับอาจารย์บุญ
เดี๋ยวนะต้องรอดูในส่องทะลุฟ้านะครับส่องทะลุฟ้า
ถามอาจารย์บุญนะครับ
ของอาจารย์บุญสุภานะครับ
วันเสาร์ต่อมาต่อวันเสาร์กัน
ครับวันเสาร์เป็นยังไงครับอาจารย์ครับพื้นดวง
มาเบื้องต้นเลยนะครับวันเสาร์ช่วงนี้ชาววันเสาร์มีเรื่องหนักใจกังวลใจคิดไม่ตกนะครับเพราะว่าต้องมีเรื่องหนักใจอะไรบางอย่างนะครับผม
จริงๆก็ประกอบกันเลยนะกับของที่อาจารย์บุญสุภาดูไว้เหมือนกัน
แล้วก็ ถู กต้อง
ครับ
นะครับเหมือนว่าเขาเรียกว่าอะไรจะต้องมีเขาเรียกว่ามีเรื่องหนักใจเหมือนมีเรื่องต้องการที่ปรึกษาจะซ้ายหรือจะขวาดีนะครับผม
ครับ คิดไม่ตก
คิดไม่ตกและที่สำคัญก็คือ
ครับ
คุณเป็นคนที่ทำอะไรโดดเด่นแต่บางครั้งก็โลกส่วนตัวสูง
ครับ
ใช้คำนี้เลยนะครับ แล้วก็ เรื่องคนรักนะ ให้ระวังนะครับ
ครับ
รักสามเศร้ามาอีกแล้ว
เอ๊ะทำไมช่วงนี้อาจารย์รักสามเศร้ามันมาหมดทุกวันเลยอ่ะ
ชาววันเสาร์ว่ารักสามเศร้ามันเยอะจังเลยแล้วไพ่ตำแหน่งคนรักมันจะมีเรื่องปวดหัวด้วย เนี่ย
ครับ
ผมอยากจะให้ชาววันเสาร์แบบ
ตั้งสติ
ตั้งสติเรื่องความรักนิดนึง
ครับ
มันขึ้นมาตั้ง 2-3 ใบเลยมันรู้สึกว่ามัน
ตัวเองหรือเปล่าที่จะทำให้เกิดรักซ้อนเนี่ย
อาจจะเป็นไปได้
อาจจะเป็นตัวเองนะ
อาจจะเป็นไปได้
ไม่ใช่ว่ามีกิ๊กทางไลน์กันเยอะนะฮะครับ
นะครับแล้วก็นี้ที่สำคัญคือ
ครับ
ปัญหาเนี่ยอาจจะเกิดจากคนที่มีเจ้าของแล้วหรือเป็นคนเป็นพ่อม่ายเป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นแต่แก้ปัญหาตัวเองไม่ค่อยได้
ครับ
คนนี้นะครับ
นะฮะ
และที่สำคัญคือ ใจอยากจะหาเงินเยอะๆชาววันเสาร์อยากจะหาเงินเยอะๆถูกต้อง
นี่แหละ ก็เลยต้องไปติดต่อคนเยอะ เลยทำให้เกิดรักสามเศร้าได้
และที่สำคัญคือต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดนะถึงจะสำเร็จ
ฮะ
ใช้คำนี้เลยต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดแล้วถึงจะสำเร็จนะครับผม และนี่ ช่วงเดือนนี้เป็นเรื่องที่ต้องมีเรื่องหนักใจนะอาจารย์วันเสาร์ในเรื่องคิดเยอะนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเรื่องความรักก็หนักแล้วยังมาเจอเรื่องการหาเงินอีก
ครับ
ชาววันเสาร์ช่วงนี้อาจจะแบบช่วงเดือนมิถุนาอาจจะเหนื่อยหน่อย
เหนื่อยแน่ๆเหนื่อยเรื่องอะไรครับเจาะลึกกันเลยครับทุกคนเกิดวันเสาร์เชิญครับอยากรู้อะไรครับ
เหนื่อยใจแน่ มีอะไรบ้าง
นะฮะ
วันเสาร์นี่ไงรอวันเสาร์คุณจูจูซินเวอร์คุณจูจูซินเวอร์อยากรู้เรื่องอะไรพิเศษครับ
ถามมาเลยครับ
ช่วยพิมพ์มาหน่อยจะได้เป็นตัวแทนถามสำหรับชาววันเสาร์อ่ะ
ครับ
โชคลาภ
โชคลาภมาทั้ง Facebook มาทั้ง YouTube เลยครับอาจารย์
โอเคอ่ะโชคลาภก่อนละกัน
นะ ครับ
อันดับแรกนะครับเดี๋ยวค่อยมาเรื่องอื่นต่อเนาะอาจารย์
เพราะอยู่ในรายการส่องทะลุฟ้าเนี่ยนะฮะโชคลาภเป็นเรื่องแรกเลย
อ่ะ โชคลาภแน่ๆเรื่องความรักแน่ๆสองเรื่องละโอเคครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับประจำเดือนมิถุนายนนะครับผมที่เราจะถามเจาะลึกนะครับอาจารย์
ครับ
เรามาถามเรื่องของความรักกันนะครับทีนี้ความรักของชาววันเสาร์เป็นยังไงบ้างมันขึ้นมาตั้งแต่แรกรักสามเศร้าอย่างแน่นอนครับรักสามเศร้าอย่างแน่นอน ไพ่ถึงขั้นปลงพระสังฆราชขึ้นนะครับเหมือนแบกปัญหาทุกอย่างนะครับผมอุปสรรคเพียบเลย
อื
ถ้าผู้ชายก็เหนื่อยผู้หญิงเหนื่อยยิ่งกว่า
ม ครับ
คิดไม่ตก แต่คุณก็สุดท้ายแล้วนะครับไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาเรื่องรักซ้อนหรือรักซ้ำเศร้ายังไงนะครับ ยังไงก็สำเร็จ
ครอบครัวมีความสุข
ถ้าคุณมีความสุขไม่ต้องกังวล
ได้เฉลิมฉลอง
ถูกต้อง
ครับ
ไม่ต้องกังวลนะแต่ให้ ขอให้ชาววันเสาร์ผ่านพ้นวิกฤตเรื่องปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าไปให้ได้
อยู่ที่ตัวเองแหละครับปัญหารักสามเศร้าอยู่ที่ตัวเอง
ถูกต้อง
นะครับ
อ่ะ ต่อไปนะครับเรื่องของ การเงิน
เรื่องการเงิน ครับ
สื่อมาที่ผมนะเรื่องการเงินดูซิ
แล้วสุดท้ายเราจะเจาะลึกเรื่องโชคลาภอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เราดูเรื่องการเงินครับ
โอเค
คนเกิดวันเสาร์ส่งแรงใจไปให้อาจารย์นะครับ อาจารย์เทมได้เลือกไพ่มาแล้วนะครับครบ7ใบนะครับ
ครับผม
เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน
การเงินนะครับ การเงินแอบเหนื่อยเลยไม่ใช่แอบเหนื่อยเหนื่อยมาก
เหนื่อยมากๆโดนหลอกลวงได้นะฮะ
เหนื่อยมาก ใจอยากหาเงินเยอะๆนะครับคิดเรื่องการเงินรวมทั้งเลิกคุณเป็นคนทำงานออกมาได้ดีเป็นที่ยอมรับแต่คุณต้องสู้ต้องสู้นะครับ
ครับ ครับ ต้องสู้จึงจะชนะ
ต้องหมุนเงินด้วยช่วงนี้นะครับ
ครับ
ไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่เดี๋ยวทำนั่นทำนี่เพื่อที่จะหาเงิน
ครับ
นะครับที่สำคัญมันมีไพ่ต่างชาติใครที่ทำออนไลน์อาจจะมีการซื้อขายกับต่างชาติใช้คำนี้ให้ระวังการโดนโกง
ครับ
มันขึ้นมาอีกแล้ว
เนี่ย
เรื่องการเงินนะผมให้อยากให้ระวังไม่ว่าคุณจะเล่นหุ้นหรืออะไรก็ตาม
ช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะจริงๆ
ช่วงนี้ ทำมิจฉาชีพรวมทั้งการเล่นหุ้นขอให้เพลาๆถ้าคุณได้กำไรแล้วคุณรีบขายช่วงนี้คือมันจะไม่นิ่งเลย
ครับ ครับ
ทุกอย่างเป็นไปตามบัญชาสวรรค์นะครับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วขึ้นอยู่กับตัวคุณเลยแล้วต่อดวงคนใช้คำนี้นะครับ
ครับ นะครับแต่ต้องระวังเลยนะครับเรื่องถูกหลอกลวงนะครับเพราะเดวิลขึ้นมาแล้ว
อันนี้สำคัญมากใช่ฮะ
ครับผม
และอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายก็คือ
โชคลาภ
โชคลาภที่ทุกคนกำลังรอนะครับสำหรับชาววันเสาร์ตั้งจิตพร้อมกันนะ
นะครับโชคลาภนี่ตั้งใจดูเลยนะครับ
สื่อมาที่มือนะครับ
ครับ ครับสื่อมาที่มือนะครับแล้วก็ของอาจารย์เทมนะครับกำลังเลือกแล้วนะครับโชคลาภครับ
โอ้ช่วงนี้ก็ยัง
อย่าพึ่งดีกว่าอย่าพึ่งดีกว่า
อย่าเพิ่ง อาจจะโชคดีในเรื่องอื่น
ครับ
โชคลาภช่วงนี้อาจจะยังอาจจะมีการเรื่องทะเลาะวิวาทหนักใจกังวลใจคิดไม่ตก
ก็เพราะกังวลใจเนี่ยครับอาจารย์ก็เลยทำให้อยากได้โชคลาภ
เหมือนฝืนความรู้สึกตัวเองเหมือนต้องทำอะไรบางอย่างต้องสู้
ครับ
คิดไม่ตกคอยแบบคิดหนักใจก็อยากจะหาเงินนั่นแหละ
ครับ
เรารู้ถึงอยากจะโชคลาภ
นี่ไงถึงอยากมีโชคลาภ
แต่อาจจะได้โชคลาภหรือได้เงินจากคนเก่าเพื่อนเก่าหรืออะไรก็ได้นะหรือใครที่
ได้เงินจากอดีต
อดีต
นะจากอดีตจากเพื่อนเก่านะครับ
อะไรก็ตามแต่ไม่ต้องกลัวหรอกการเงินมันก็ยังไม่ได้ว่าแย่แต่คุณก็ถ้าจะคาดหวังว่าจะได้เต็มร้อยไหมก็ยังยาก
ครับ
ถึงถ้าได้ไพ่ The Sun มันยังไม่ขึ้นไพ่ The Ace of Pentacles ถ้าได้ไพ่มันนั้นผมบอกเลยยังไงก็ได้
ครับ ตอนนี้ก็ มี มีโชคลาภเหมือนกัน
แต่อาจจะไม่ได้แบบ
แต่น้อยนะครับน้อยผมว่าไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะกับการเสี่ยง
น้อยน้อยน้อยมาก ไม่เหมาะ ไม่ต้องไปเล่นอะไรเยอะแยะเอาพอแบบประมาณแล้วกัน
นะครับนะครับ ครับผมก็ครบแล้วครับนะฮะท่านผู้ชมครับ
นะครับผม ครับผม
ก็ถ้าเกิดใครยังดูไม่จุใจอยากจะเจาะลึกนะครับเป็นการดูส่วนตัวก็เข้ามาที่ Dr. Thames Tarot Card ได้
ครับผมมีตามทางเพจทาง
นะครับ
Facebook นะครับก็ฝากติดตามนะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube ก็ลองไปดูกันก่อนละกัน
นะฮะ
ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเป็นการดูแบบส่วนตัวนะครับโดยที่ไม่ได้เจอตัวหรอกนะเป็นวิดีโอคอลเพราะว่าการดูดวงของผมไม่ใช้วันเดือนปีเกิดนะครับผมใช้จิตสื่อถามหาเรื่องงานเรื่องธุรกิจถามเรื่องคนรักถามได้ทุกทุกอย่าง
ครับ
นะครับจะสามารถติดต่อทางที่เดี๋ยวน้องเขาจะขึ้นจอให้นะครับผม
ขึ้นให้อยู่แล้วนะครับครับผม
โอเคขอบคุณมากเลย
ก็วันนี้ดูได้ครบหมดแล้วทั้ง7วันของเดือนมิถุนายน
ครับผม โอเค
ก็ ใช้เป็นดูด้วยวิจารณญาณนะครับใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตวันนี้ดร.เทมกับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ